สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำอีกแล้วนะคะ ลูกค้าเจอน้องจำต้องเจอรถสวยๆจากทางบอยรถบ้านแน่นอนนะคะ ว่าวันนี้ค่ะสุดพิเศษเลยนะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ มองหารถสวยๆอยู่นะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะสำหรับคันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเป็นรถเก๋งอีโคคาร์อเนกประสงค์นะคะเริ่มต้นผ่อนสบายๆดอกเบี้ยถูกๆนะคะ ต้องคันนี้นะคะ Toyota Yaris เครื่องยนต์ 1.2 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Entry นะคะ ปี 2022 ค่ะ มาพร้อมกับตัวถังสีเทาดำนะคะ สภาพสวยมากๆเลยคันนี้นะคะ ด้านหน้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ ลูกค้ากระจังหน้าสีดำสวยๆดุๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าด้านข้างค่ะเดี๋ยวพาไปชมเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างคันนี้นะคะ เป็นล้อกระทะแบบมีฝาครอบมาให้นะคะ ลูกค้ายางปีใหม่สภาพยางพร้อมใช้งานเลยนะ ดอกยางยังคมๆอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้ถัดมาในส่วนของด้านบนค่ะ ลูกค้าตัวนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ในส่วนของด้านข้างนะคะ สภาพสวยมากๆสำหรับคันนี้นะคะ ด้านในนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 21,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยให้มาแบบครบคันเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แอร์เป็นแบบ manual แล้วก็เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ มีลวดลายในส่วนของตรงกลางนะคะ ผู้โดยสารด้านหลังค่ะ ลูกค้านี่คือพับให้เห็นก่อนเลยนะคะ ว่าพื้นที่ด้านหลังค่อนข้างกว้างขวางเลยนะคะ เวลาที่เราพับมาแล้วนะคะ ลูกค้าตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ เวลาพับขึ้นนะคะ ลูกค้านี่พื้นที่ในการใช้สอยผู้โดยสารด้านหลังคือนั่งไม่ต้องลำบากเลยนะคะ ลูกค้า ห้องผู้โดยสารไปแล้วมาในส่วนของช่องเก็บสัมภาระกันบ้างดีกว่านะคะน็อตทั้งสองด้านนะ ลูกค้าไม่มีขยับเลยนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แม่ค้าออนไลน์นะคะ เวลาที่ขับรถไปส่งของเนี่ยไม่ต้องกลัวเปียกเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของอุปกรณ์ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยฉุกเฉินให้แทนนะคะยางอะไหล่ไม่มีมาให้แล้วนะคะ แล้วก็มีที่แขวนมาให้กันถึง 4 จุดเลย ไฟด้านหลังอีก 1 ดวงนะคะ ลูกค้าก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันเลยนะคะ เพราะว่าผ่อนสบายมากคันนี้นะคะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าห้องเครื่องเป็นไงสวยตรงปกหรือเปล่านะคะ ลูกค้า ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวให้ชมกันแบบชัดๆเลยนะตากล้องแพนช้าๆเลยนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าน็อตทั้งสองด้านไม่มีขยับนะคะ ห้องเครื่องสวยๆเดิมๆเลย เป็นปี 2022 สภาพเนี่ยผ่านการใช้งานน้อยมากๆเลยนะคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เดิมเลยนะคะ เครื่องยนต์ 1.2 ประหยัดน้ำมันด้วยนะ ช่วงนี้ก็อะไร save ได้ก็คือ ควร save นะคะลูกค้าที่สำคัญลูกค้าจะได้ดอกเบี้ยสำหรับ 4 ปีนะคะ ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 2.59 ส่วน 7 ปี ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 2.99 นะลูกค้าก็ถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่ค่อนข้างคุ้มเลยนะคะ ในตอนนี้นะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาชมได้เลยนะคะ ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะคะ ลูกค้าในส่วนของราคาคันนี้จะอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ และคันนี้นะคะเริ่มต้นผ่อนเพียงแค่ 7,000 บาทออกรถ0 บาทนะคะ ลูกค้าถ้าอยากได้เงื่อนไขดีๆ แบบนี้ลูกค้าต้องรีบแล้วนะคะ เพราะว่านาทีนี้ใครเร็วใครได้จริงๆ ต้องใช้คำนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้จำเลยก็เจ้า Toyota Yaris คันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ